สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า Ford Ranger อีกหนึ่งคันครับ สองจุดสอง ครับผม เตรียมตัวรอได้ครับผมนี่ชุดยกพร้อมแล้วเรียบร้อย ก็มีคันนี้ก็จะมีก้อนหน้า หนึ่งนิ้วครับรองหลังสองหน้าหน้าสองหลังสอง ก้อนยกก็ของเราก็จะเป็นตัวเป็นก้อนปรับองศานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ฮะความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่ก้อนโหลดนะครับนี่ฮะ ถึงแพงหน่อยแต่ก็จบครับชุดนี้ ตัวนี้ครับอันนี้ก็ล้อมือสองยางมือสองครับก็เตรียมตัวประกอบร่างครับเดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบหนึ่งตอนประกอบช่วงล่างกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นมาเบิ่งก่อนเจ้าของมัน
ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า Ford ยกสองนิ้วครับอีกหนึ่งคัน รอๆ คันนี้ก็ประหยัดงบครับตามงบสูตรของทางร้านครับผม ชุดประหยัดครับชุด สี่พันห้าร้อย ครับหน้าหลังก็หล่อได้ครับ ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนปีกนกครับ ก็ด้านหลังก็เป็นก้อนปรับองศาครับผม ด้านหน้าก็เป็นก้อนครับ คันนี้ก็มีรองอะแดปเตอร์ด้วยครับผม ขนาดล้อตอนนี้เป็นยางเบอร์สอง แปดห้าเจ็ดห้าสิบหกนะครับ เป็นแม็กซิส ตัวนี้ก็ล้อสเปคออฟศูนย์ครับ จบจบสวยๆอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับเจ้า Ford เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับทีมงานของเราครับผมเฟิร์สการยางจบครบทีเดียวครับผม